จังหวัดร้อยเอ็ด สร้างเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืน วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 นายพิชยา ตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดโครงการสร้างเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลง ประจำปีงบประมาณ 2568 ภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 โดยเน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สร้างคุณค่าและความยั่งยืนทางสังคม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนางราณีวงลุน พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าอบรมเข้าร่วม ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง รวมถึงขยายผลและแสดงความสำเร็จจากแผนพัฒนาตำบลสู่ความยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมวันนี้ประกอบด้วย การคัดเลือกตำบลที่มีผลงานโดดเด่น การจัดเวทีคัดเลือกคณะกรรมการเครือข่าย ผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับจังหวัด และเวทีแลกเปลี่ยนบทเรียนความสำเร็จของผู้นำในพื้นที่ โดยมุ่งหวังให้ผู้นำชุมชนเป็นแกนหลักในการบริหารจัดการชุมชน ให้พึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง โครงการนี้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของกรมการพัฒนาชุมชน